สวัสดีจากเมืองปัตตปูประเทศเนปาลคุณกำลังชม Khon Deiyw Theiyw ครับ นมัสเตจากกาฐมาณฑุนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสอง อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็พาไปเที่ยวที่ กาฐมาณฑุเนาะแล้วก็พาเมื่อวานไปปาตันมาเนาะลลิตปูเนาะวันนี้ อี พี สี่สิบแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนไปอีกเมืองเมืองหนึ่งนะครับ อยู่ค่อนข้างไกลจากตรงนี้นิดนึงก็คือเมืองปักตะปูนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพิเศษอย่างหนึ่งคือ จะลองนั่ง รถบัส จากกาฐมาณฑุนะครับ ไปที่เมืองปัตตปูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่รัตนาปาร์คนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้า เมื่อกี้นั่ง รถมอเตอร์ไซค์มาก็เลยถามเขาว่าต้องขึ้นตรงไหนเขาบอกว่า น่าจะฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะต้อง ขึ้นตรงไหนเนาะเดี๋ยวไปดูก่อน โอเค อันนี้มันเป็นเหมือนท่ารถอะเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองถามเขาดู Excuse me, excuse me, uh, I want to go to Bhaktapur. Uh-huh. This this way. <laughs> Which way? Uh, this way? Okay. Alright. Thank you. ดันในบัตร ก็ <laughs> เขาบอกให้เดินไปขึ้นตรงนู้น ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน เดี๋ยวลองถามเขาดู Excuse me, uh, I'm I'm going to Bhaktapur. Okay. Okay. Alright. เจอรถแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูไม่รู้มีที่นั่งหรือเปล่า โอเค Alright. โอเค เฮ้ยเหลือที่เดียวตรงนี้แหละ ชีวิต Alright ได้ที่นั่งแล้ว คนเต็มรถเลย ไม่รู้ค่าโดยสารกี่บาทเนาะเราไปดูกัน โอเคตอนนี้รถออกแล้วนะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าใช้เวลาประมาณ Excuse me, how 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 much for how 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 thirty โอเค thank you จำได้หมด ประมาณสามสิบรูปีครับก็คุณน้องบอก โอเคตอนนี้คิดว่าน่าจะใกล้จะถึงตัวเมืองปัตตปูแล้วนะครับ เมื่อกี้ถามน้องที่นั่งข้างๆ เขาบอกว่ารถบัสคันนี้สุดสายที่ปัตตปูเลย ก็โชคดีไปแต่ว่าอาจจะต้องเดินไปตัว The Bus Square นิดนึง เนาะ ค่าโดยสาร สามสิบ รูปีนะครับ จะบอกว่าเพลงมันมาก โอเคตอนนี้เรามาถึงเมืองปักตะปูเป็นที่เรียบร้อยลงรถบัสคันนี้มา เนาะ ก็ ตอนแรกเข้าใจว่า ค่ารถสามสิบบาทแต่เขาบอกว่าเอ่อห้าสิบ รูปีก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้ จะ เดินไป เอ่อปักตะปู The Bus Square นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะต้องเดินไปทางไหนเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน ตอนนี้หลังจากที่ลงรถแล้วครับแล้วก็เดินมาได้ ประมาณห้านาทีเมื่อกี้ดูใน Google Map แล้วเขาบอกให้เดินไปอีก ประมาณสิบนาทีเนาะ เออผมชอบเมืองปักตะปูว่ะมันเงียบอะ แล้วก็ไม่ค่อยพลุกพล่านรถไม่ค่อยเยอะดีดูเงียบๆสงบดี เนี่ยแล้วระหว่างทางอ่ะมันจะมีอะไรอะ King Curd อ่ะคือผมอ่านมาเขาบอกว่า มาปักตะปูต้องมากินมันเป็นเหมือนโยเกิร์ตเขาเรียกจูจูดาว นะครับเดี๋ยวจะลองกินแล้วก็มีไอศกรีมที่ชื่อว่าผมไม่แน่ใจนะครูคูฟลี่หรืออะไรสักอย่าง ถ้าผิดขอโทษด้วย นะเดี๋ยวจะลองกินที่นี่ดู มาสเตย์ <laughs> น่ารักมาก ก็ที่ปักตะปูนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมให้ดูป้าย เนี่ย เขาเรียก King Curd นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่แหละ เป็นของขึ้นชื่อที่นี่เนาะ เออเนี่ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวขากลับค่อยมากิน นี่บรรยากาศยามเช้านะครับที่เมือง ปักตะปู นั่งรถมาก็ประมาณสี่สิบนาทีเกือบเกือบชั่วโมงอะ รวมจอดรวมอะไรด้วย ค่ารถอยู่ที่ ห้าสิบรูปีครับ นี่อะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเหมือน ผมไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนัทเหรอ Excuse me, this is sel roti. อ๋อเซลโรตีเออ น่ากิน เดี๋ยวลองซื้อกิน เดี๋ยวลองซื้อกินดีกว่า How much for one? Ten rupee. Okay, I I take one. What What is this? The sel roti the same? อ๋อ มีอันนี้ด้วยอ่ะ This is a butter inside. Okay, can I take one this? Okay. โอเคเนาะ <laughs> โอเค thank you. อันนี้ยี่สิบเหรอ This one twenty? Alright, <laughs> okay. นี่นะได้มาแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองกินดูไม่รู้ อันอันนี้เป็นไส้มันมีแบบเป็นแบบ ไม่มีไส้กับมีเนยนะ อ่า เดี๋ยวลองยืนกินดูแถวนี้ก่อน เซลโรตีแบบมีเนยครับ อืมได้หวานหวาน นี่นะครับ ก็ระหว่างทางเดินไป Durbar Square เนาะ Stay. โอเคทันติงตอนนี้คิดว่าน่าจะเดินมาถึงทางเข้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องจ่ายตังค่าเข้าอ่าปักตะปู Durbar Square ก่อนนะครับ ก็ <laughs> มีพี่ไกด์ก็นี่ก็ตามติดเลย มาถึงยังไม่ได้ทันเข้าที่ เดี๋ยวจ่ายตังก่อน ยังไม่ได้ทันจ่ายตังค์เลยพี่ไกด์ก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันตรงนี้ก่อน Hello, I'm from Thailand. Namaste, from Thailand. How much is it?
One thousand eight hundred.
One thousand?
Eight hundred.
Oh, okay. Just, just a sec. I have no enough <laughs> money. Okay, okay, I will, I will back.
There is money changer.
Okay, okay. All right. เดี๋ยวก่อนนะ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวต้องแลกตังค์ก่อน <laughs> โอเค <laughs> หลังจากที่ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะครับ คือผมอะดูในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าค่าเข้าอะมันพันห้าร้อยรูปี ผมก็เข้าใจว่าพันห้านะ ชิบหาย เดินก็ไปที่ซื้อตั๋วแล้วบอกว่ามาจากไทยไง โดนไปพันแปด ผมก็งงเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกัน เซ็งๆ ผมไม่รู้ว่าเขาเพิ่มราคาหรือเปล่านะ แต่ว่าเซ็งเลยอะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มาเที่ยว ก็ตอนนี้อยู่ตรงที่ เอ่อ จัตุรัสปักตปูเดอร์บาสแควร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนไม่เยอะ จริงๆที่นี่มีไฮไลท์เยอะมากเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้มานั่งพักตรงบริเวณจัตุรัสนิดนึงนะครับ ก็อธิบายจัตุรัสตรงนี้ให้ฟังนิดนึง จัตุรัสนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเนปาลนะครับ ตั้งแต่ยุคกลางนะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณจัตุรัสนี้นะครับ ส่วนมากเป็นชาวเนวาลีนะครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของเนปาลเลยนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้มีสิ่งสถานที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ประตูทองคำนะครับ หน้าต่างนกยูง แล้วก็วัดเนียตาโป แล้วก็อีกที่หนึ่งที่สวยมากอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ คือพระราชวัง ห้าสิบห้า พระเกลนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลุยกันนะครับ ที่แรกก็อันนี้น่าจะเป็นประตูทองคำเนาะ นี่อยู่ข้างๆพระราชวัง ห้าสิบห้า พระเกลนะครับ อันนี้คือจะเห็นเลยว่ามีหน้าต่าง ห้าสิบห้า บานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน มัสเตนี่นะข้างใน Alright.
Bueno, cuando no existía la luz eléctrica, aquí ponía aceite algodón para iluminar, como antorchas. ¿Ok? Bueno, ahora cerramos móviles. Aquí una parte que no permite sacar la foto. ¿Ok? Bueno, ¿están llegando o sacando? Estoy hablando. Ok. Bueno, pues uh, nos vamos, seguimos desde allá cerramos.
ฟังไม่รู้เรื่อง คือความโก๊ะของเราเนาะ คือเดินเข้ามาตรงประตูทองคำเมื่อกี้เนาะ เราก็ไม่รู้อะ ตรงนั้นก็ห้ามถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไง แล้วก็มันจะมีส่วนเหมือนเป็นเดินเข้าไปอีกลานหนึ่งอะนะ เราก็ไม่รู้อีก <laughs> ว่าตรงนี้เฉพาะคนที่นับถือศาสนาฮินดูเท่านั้นที่จะเข้าไปได้เนาะ เราก็จะเดินเข้าไปมีพอดีพี่ทหารเขาก็เบรกไว้ก่อนนะ แล้วก็แต่ส่วนตรงเนี้ยเดินออกมาถัดมาจากตรงนี้นิดนึง มันจะเป็นเหมือนบ่อน้ำ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบบ่อน้ำที่ใช้กษัตริย์ใช้อาบน้ำเนี่ยนะ สรงน้ำหรือเปล่า น่าจะลงไปได้ เดี๋ยวลงไปดู นี่ จะเป็น นี่นะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ อันไหนเราเข้าได้ก็จะเข้า อันไหนเราเข้าไม่ได้เราก็ต้องผ่านนะเนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราออกมาจากตรงประตูทองคำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรง ตรงนู้นกัน นี่นะฮะ พระราชวังห้าสิบห้าพระเกล นี่ ข้างหน้ามีพรีเวดดิ้ง สวยดี นี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบน เจดีย์โอเคเราลองขึ้นเจดีย์โอ้โหสูงมากดูดิชันมากเลย นี่ ผมยังไม่เห็นวัดเนี้ยตะโปนะผมว่าน่าจะเป็นนู่นอยู่ข้างหลังนู่นเจดีย์สูงๆข้างหลังเดี๋ยวเราเดินไป ตรงนี้กัน โอเค นี่ โอเค ให้ดู เมื่อกี้ที่เราเข้าไปเนาะตรง ประตูทองคำ แล้วก็ นี่ จัตุรัส ไม่แน่ใจพอดีมันถามน้องที่ก็นั่งอยู่ข้างบนเมื่อกี้เขาบอกว่า วัดเนียตาโปน่าจะเดินไปตรงนี้ ที่หน้าวัดเนียตาโพล่าแล้วนะครับอันนี้ คือ ว่าปีสองพันสิบห้าเนาะอย่างที่บอกก็คือมีแผ่นดินไหวเนาะวัดเนี้ย ไม่มีความเสียหายเลยอ่ะ ต่างจากที่อื่นมากนะครับ ดูรอบข้างสิมีแบบ อาคารพังทรุดหมดเลยนะแต่เจดีย์เนี้ย ไม่ทรุดเลย แข็งแกร่งมากแล้วก็ ด้านหลังผมนี้อันนี้เป็นวัดศรี อ่าบาราบารานาเทมเพิลนะครับตอนนี้ ก็จะมีคนมาทยอยสักการะเรื่อยๆเนาะ นี้ อืม ว่าจะไปหาอะไรกินแถวๆเนี่ยแหละครับเนียตาโปล่า อ่า rooftop cafe สักอย่าง อยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาถ่ายแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับไปที่อ่าปัตตปูเดบาสแควร์กันเนาะ โอเค เมื่อกี้ก็ลอง search ร้านที่ ทำการบ้านมาสรุปว่าหาไม่เจอก็เลย กลับมาที่คาเฟ่ที่เดิมนะครับร้านนี้ที่อยู่ตรงหน้าเอ่อวัด นิยาตาโปล่า นะครับแล้วก็ อยู่บนชั้นสองเนาะวิวดีมาก เดี๋ยวเราสั่งอาหารกินกับข้าวกลางวันกัน ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปไหนต่อ โอเคครับหลังจากที่สั่งอาหารไปนะครับมาแล้วอันนี้ผมสั่งเป็น chicken chowi นะครับเป็นเหมือนผัดเส้นของเขาอะ portion ใหญ่มากเลยนะเห็นอย่างนี้ ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเลมอนนะครับ honey lemon tea แล้วก็ ข้างล่างอะเขามีอะไรไม่รู้อยู่อะ แสดงอะไรไม่รู้ว่าแต่งตัวแบบ ชุดอะไรไม่รู้ว่าน่ากลัวมากเลยอะ น่าไปถ่ายมากเลยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะลงไปถ่ายครับ นี่ ตอนนี้ทานข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่บนคาเฟ่ชั้นสองเนาะตรงนี้ เออเป็นคาเฟ่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินลงตรงนี้ ด้านในวัด thank you so much <laughs> bye bye namaste เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เนาะ ว่า จะไปดูเหมือนเขามีชุมชนที่เขาปั้นหม้อพวกทำพวก แจกันหรือพวกชามพวกแก้วที่ปั้นหม้อนะเขาบอกให้เดินมาตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกัน จะบอกว่าตอนนี้อากาศมันเริ่มอุ่นลง ผมถอดเสื้อกันหนาวแล้ว นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน Way to Pottery Square นะครับ นี่ตรงนี้ เราเดินไป ในบรรยากาศ จริงๆที่ปักตะปูนี่ก็นี่แหละอยากลองดู เขาทำ พวก แจกันอะไรพวกนี้คิดว่าเดินมาถึงตรง เนี่ย มันจะเป็นงานประมาณเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เขาจะปั้น แต่ว่าสแควร์อยู่ตรงตรงนี้ นี่ให้ดู เออสวยดี นะอาจจะอย่างนี้เลย สวยดีสวยดี เนี่ย งานแบบค่อนข้างละเอียดมากเลย แล้วก็ square อยู่ตรงนี้ อ่า นี่ นี่นะ ทำใหม่ๆตากแดดลงสีเนาะ วันนี้ สวย โอเคก็เนี่ยบรรยากาศ square นะครับแล้วก็ร้านประมาณอย่างนี้ งานสวยๆทั้งนั้นเลย จริงๆข้างในเหมือนเป็นหมู่บ้านอะเนาะ ลองเดินเข้าไปดูหน่อย น่าจะเป็นเตาเผาเนาะ นี่ นี่ มันเป็นเหมือนแก้วน้ำเหมือนอะไรสักอย่าง Namaste เนี่ย เขาก็ทำอย่างนี้เลย Namaste นี่นะผมลองเดินเข้ามาจากสแควร์นิดนึงนะแล้วก็เขาจะมีแบบเหมือน ปั้นๆโชว์อยู่ เจ๋งมากเลย บ๊ายบาย <laughs> น้องๆน่ารักมาก นี่นะครับใครมาปากตะปู มาเที่ยวตรงเอ่อปากตะปูเดอะบาสแควร์นะครับเดินทะลุมาหน่อยก็จะเจอชุมชนปั้นหม้อแบบเนี้ย ปั้นหม้อป่ะ <laughs> เขาเรียกปั้นหม้อป่ะปั้นแจกัน สักอย่างนี่แหละน่ารักดี ชุมชนน่ารักนี่ป้าป้า <laughs> นี่นะ ผมว่าคนเนปาลเขา friendly นะ ยิ้มแย้มแล้วก็เมื่อกี้ขอถ่ายรูปน้อง ตัวเล็กไป ผมจะให้เงินเขาก็ไม่รับเออน่ารักดี งานสวยดี จริงๆตรงนั้นมีเหมือน โรงเรียน painting อะไรแทงแทงก้าด้วยนะครับ เป็นงานแต่ผมไม่แน่ใจเขาถ่ายได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู โอเคก็คร่าวๆนะครับ หมู่บ้านปั้นแจกันงานดินนะเนาะแล้วก็มีศิลปะอ่าแทงก้าแทงก้าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่อ่าปักตะปูเดอะบาสแควร์กันเนาะอันนี้คือระหว่างทางกลับเดอะบาสแควร์นะครับโอเค หลังจากเดินก็เรียบร้อย <laughs> เป็น bed cover นะ ซื้อร้านนี้ไป Thank you so much. Bye bye. <laughs> โอเค ก็จะเป็น bed cover ไปนะครับ เอาไปปูที่นอนนิดนึง เป็นงานเนปาลเนาะมาถึงเนปาลแล้วก็ลองดู โดนไป สิบสาม ดอลลาร์เนาะ สี่ร้อยกว่าบาท สี่ห้าร้อยประมาณ ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ Durbar Square อ่ะนึกถึงแล้ว <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ เที่ยวปักตะปูเนาะ เที่ยว Durbar Square ไปหมู่บ้านปั้นดินไปวัด ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินออกกลับไปข้างหน้ากัน แล้วก็ไปขึ้นรถบัสกลับกาฐมาณฑุกันเนาะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะไปกินอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ โยเกิร์ตเขาอะนั่นแหละ <laughs> ลืมชื่อ โอเค เดินออกมาจาก Durbar Square นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนึกออกแล้ว <laughs> ชื่อโยเกิร์ตชื่ออะไร ชื่อจูจูดาวนะครับ แล้วก็ร้านที่มันน่านั่งก่อน นั่นแหละ ระหว่างทางเมื่อเช้า ตอนที่เดินมาก็เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวรอ ลองดูว่าจะเอาร้านไหน เนี่ยนะ จูจูดาวโอเค ผมไม่เห็นละ ร้านจูจูดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกินดู หน้าตามันจะประมาณอย่างนี้นะโอเค how much is it? fifty โอเคมันคือโยเกิร์ตอ่ะ ผมไม่รู้ว่าข้างบนเขาเขาใส่อะไรอ่ะ เหมือนถั่วเลยอ่ะ ก็อร่อยดีนะ เย็นๆ โอเคครับ เดินกลับมาที่เดิมแล้ว แล้วผมไม่แน่ใจตรงนี้เห็นเป็นรถเมล์อ่ะ เดี๋ยวผมลองถามเขาดูก่อนว่า ถ้ารถที่จะกลับไปกาฐมาณฑุอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ Namaste เอ I want to go back to Kathmandu.
Kathmandu discharge bus.
This bus? This side?
Besides Kathmandu.
อ๋อโอเค Thank you. ก็คือเขาให้เดินกลับไปที่เดิมนั่นแหละ ตรงเมื่อเช้าที่เราลงรถ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น ที่ผมไม่ ผมไม่แน่ใจว่าที่จอดอยู่อะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปถามดู เฮ้ยเขาซ่อมถนนเร็วเหมือนกันนะทำเมื่อเช้ามาก็ยังทำกันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เสร็จแล้ว โอเค นะคะ ไม่แน่ใจน่าจะตรงนี้ป่ะ ฮัลโหลกาดกาดมันดุ กาดมันดุรัดรัดหน้าปากไรโอเค thank you thank you เจอรถแล้วนี่ ตรงนี้นะครับ มีที่นั่งไหม นั่งหน้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ sorry โอเค นั่งนี้ดีกว่า นั่งหลังดีกว่า sorry sorry โอเค ขึ้นรถมาแล้ว หลังสุดเลย Are you going to uh, Kathmandu, right?
Uh, we are in Kathmandu.
อ๋อ
This is Bhaktapur, not this is Kathmandu Valley. This place is Bhaktapur.
Ah, I'm going back to uh, รัดรัดหน้าปาก
Hey, Ratna Park. Oh, okay, okay.
โอเคนะ โอเค
Okay, okay. This bus will go to the Ratna Park.
โอเค Done ได้ป่ะ thank you.
Don't worry. Where are you from?
Thailand.
Oh, Thailand.
How how much is uh fifty, right? fifty rupee, right?
Uh, no, it's thirty to twenty-five.
Oh.
You can't. fifty is too much.
In the morning, I'm from Kathmandu to here. They said fifty.
Uh, the,
<laughs>
that's the tourist price. <laughs>
But it's okay. I, I'm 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 okay.
I'm okay.
<laughs> Thank you.
That-
All right. Thank you. โอเคตอนนี้นั่งมาได้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็ไอ้น้องสองคนเมื่อกี้ก็ <laughs> ชวนโม้ใหญ่เลย คุยไม่หยุดเลย ก็จากตรงนี้ไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะถึงแล้วละครับ นี่ลงรถมาแล้วนะครับ อยู่ที่เอ่อเดอะกาดมันดุมอนะครับ จริงๆมันต้องลงอีกหน่อยนึงอะรัตนาพาร์คมันอยู่ข้างหน้าเนาะแต่ว่าขอลงก่อนไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ อี พี สี่สิบ เนาะพาเที่ยวเมืองปักตะปูนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะกลับโรงแรมก่อนเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเย็นออกมาเดินเล่น ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อ่าทริปเนปาลมี สาม อี พี นะครับ ก็ฝากติดตาม อี พี สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ด้วยเนาะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเดินทางมาในทริปครั้งนี้นะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะ แล้วก็ อี พี หน้าจะไปไหนฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจากกาฐมาณฑุประเทศเนปาลครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย